ที่บริการให้
สวัสดีครับมาหอดหน้างานแล้วครับผม
บ่ได้เรียกผู้ต่ำผู้สูง
นะครับ หาหมองจอดรถก่อน
ผู้สวยผู้หล่อ
เดี๋ยวเขาไปเบิ้งก็เด้อถ่ายได้รถเด้อ
ผู้ชาได้หมด
ไปเบิ้งในรถก่อนโอ้ยายป่วงก็มาแล้วข้างหลัง
บ่จากวันนี้กสิทธิ์ดังนั้นมีโอกาสมาก
ยายป่วงมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะจอดยังไงได้รถ
อ๋อว่าแต่ของย่ำมือแรกแดดอ่อนบ่คือลักออกระบาด
อันนี้หลังเวทีครับพี่น้องครับ สวัสดีย่ำมาเลี้ยงครับ
ซุ่มบ้าฟังลำที่ได้บ่เนาะจ้าจ้า
โอ้ทางไหนก็ ก็ก่อนรอดไป
ถ้าได้ท่าเล่นงานมันก็ลองเบิ่งละเว้ย
นางเอกสาวมาฮอดแล
เพิ่นเดี่ย้วเหมือนตอนนะนะ
ว สวัสดีค่ะ
อะ ได้จาก
น้องยาวมาแล้วน้องยาว
บักยกบักจอก
<laughs> มากับไผมากับพี่ให้บ่
ไม่เพื่อยากดี
โอเค
เปิดไปทำพิธีขอมามาประดับตกแต่งมาเห็นอย่างดี
มีใส่ละมองจอดรถเท่าบาทเนี่ย
ใส่ให้เรียบร้อยพร้อมที่เดียวบักยกใส่บักจอกใส่ก็รับ
ใส่ละมองจอดเท่าบาทเนี่ย คือแคบแท้บาทเนี่ย
นะครับ
ตายตายตายเพิ่งมาถึงเหมือนกัน โอเค
อันนั้นก็ดีให้กันนะที่ได้เกิดสูตรต่อนะครับการผู้ใดได้จากเสื้อหมุน
โอ้ยายพวงกำลังมานำก้นจอดรถ โอ้สถานที่มันนี่คือ
หมอนหมุน โอกาสที่จะได้เพิ่มบุญขึ้นไปอีกสูงไปอีก
คือคืนแท้เนาะมันนี่เนาะวัดเพิ่นวัดใหญ่นะครับพี่น้องนี่
นี่งานแต่ง
โอ้น่ะ
แต่ไว้ทาย
วัดโถ
อ่าดอน อ่ามีงานบวชงานบุญก็ได้นำไป ร่วมบุญน้ำเพลิน
ทั้งหลังห่านนะครับพี่น้อง
นะ ได้สองต่อผม อ่ะ ผู้ใดที่ไปหาซื้อหมอนได้ละ กาสิบาทบ่มีดอก
เอา
แต่เพิ่นขายแค่โตมันกันนั่นนี่บักนุ่นพ่อ
เอา ต่อโชคต่อโชค
เย็บเรียบร้อยพร้อมที่ที่
บ่มีหม่องจอดเลยหลังห้านเฮาเสียจังไดดีเนาะบัดนี้เนาะ
ใส่งาน คุณของเมีย ได้หมอน อ่ะ ที่บริการยังใส่บริการขอ บูชา
ตู้ลำโพงกำลังขึ้นครับ
ถูกเทียน มากราบ อาท้าวเวสสุวรรณ
ตู้ลำโพงกำลังขึ้น
โอกาสที่ท่านสิได้มากราบไหว้มาขอพร น้อย โอ้ยพอไอ้พันมาแล้วฮอดใส่แล้วพันนั่น
ทางปีมีทางเข้าบ่
พระเวทเท่า โอ้
แต่สิรอเบิ่งให้มันทั่วก่อนพี่น้อง
โอ้ยังอีกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าเด้อกันมาหอดโรงเรียนแล้ว
จักสิเอารถเข้าไสแน่ล่ะตอนนี้ พวกเพิ่นปูสาดจองนะตัวทั้งพี่
เออยังว่าเพิ่นแห่ เออเอออันเดือนหนึ่งบุญเนาะตัวที่ไปฮอด เขาที่จะพูดนะอ่าฮอด
โอ้ทางพี่ก็มีทางเข้าอยู่แต่ว่าหันบ่มีหม่องรถเข้า
เพื่อไปฮอดของพ่อเรียนรู้อะไร อันนี้ก็ถือว่า
ตันเลยทางนี้ก็ดีเรียบร้อยเลย
ได้เวลาประมาณ สี่ห้าชั่วโมง
มันยังคือนั่งเรียกกันเลยสายอยู่บัดนี้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่างใหญ่
เอาสิหา
คนหลายไปแล้ว
หม่องจอดใส่สันได้มีมีหม่องจอดรถเลยบัดนี้
เป็นว่า ยากหรอก เครื่องเสียงดีมากจากจากดีก็มาจากระยอง
<laughs>
พี่ตาจะได้ขอบคุณค่ะร้อยห้าสิบนะคะ
อโอ้สาวครับ
นั่งร้านไหนมานำกันตัวกับข่อยว่างั้นไล่ด่ากันมา
บ้านละสอง หาทุกคนเลยครับพันตัวเนี่ยก็ถือว่า
โอ้ยหาหม่องจอดรถก็ได้เบื้องต้นบัดนี่
บ่มีบ้านไหนได้หรอกนอกจากวัดศรีราชบ้านพระแดงเท่านั้นละ
ก้อนที่จะเสียบโลกกลางๆดิข้างหลัง
ที่
มันออกยากยามมื้อเช้า
ไปเชิญพระเทศเป็นพันตัวสองพัน
นะไปจักว่ากัน
ไปนั่งหาว่ากับว่าเสียได้ อำเภอนากลาง ย่างตรงไปเลย
โอ้ย
พุละ
คือได้มองยูโก้แท้ปะ
ปากโบสถ์มันไปพุละ
โอ้ คือได้มองยูโก้แท้ ป้า
ผลจะแล้วคนเสียหายตัดขึ้นดีได้ได้ได้ของได้
สวัสดีครับ นี่วะ อยู่เฮือนหน่อยวะ โอ้แน่นอนแท้ปะ
รองเข้าได้กระตา
โอ้คัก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 
ได้ใช่
ขอหามองเอารถเขาล่าเขาบ้านสิมาไหนบ่นี่
เออ เออเอามันก็ยากเลยล่ะจบถูกว่าพ่อกับถูกก็เลย
จอดข้างนอกเอาเนาะ จอดข้างนอกเอาจอดข้างนอกเอา
แต่ผู้ใดได้ ใจเขาห้องกับเพียงเราก็เอาแค่จะได้
สถานที่สดๆครับพี่น้องครับตอนนี้ อาจารย์ดำก็หอบเปรออยู่บาดใดบ่ได้นอนดอกเจ้า
แค่จะได้ปากตาในน้องว่าจะเพียงกันว่าจะเปิดก็จะเอาอยู่เลยล่ะ
บ่ได้นอนดอกเจ้านี่ หอบเปรออยู่อาจารย์ดำข่อย
เออ นะกับกันกันกันไปว่า
โอ้ยตู้
มาวัดศีระ
อเมเจอลง
ได้บุญ
ใส่กับเพื่อน
ได้ของไปได้
เลยมานี่
ในพวกเรื่องเป็นของแก่
มันตั้งตั้งยากหลายใส่จังซี่เลย
ใช่กับผู้ใดเนี่ยแต่อ่อนเบิดก็บ่ยากเลย
กำลังติดฉากอยู่ครับพี่น้องติดฉากติดผ้าม่านอยู่ครับตอนนี้
ไอ้คนบูชาต่อก็ได้ ยกเจียเดียวมาที่บาทเอาไปบ่มาได้กับมาไปยึดโตไป
เป็นจังไหน
จบเราต้องเราสองร้อยเลย
รถเอาไปจอดใส่เบิดรถ สวัสดีครับ
มันจะบ่
รถไปจอดใส่รถ
ยากกันตรงนี้แล้วนะ
คอยกะสิอ้อมอยู่หลังหันนี่ละเลาะโรแวมแล้วมันนี่ละ
อ่ะ ไหนๆคณะกรรมการคุยกันแล้วว่าเรื่อง
พลทหารเต้
ไอ้มันได้ยากว่าจะคุ้มละ
อ่า ติดทหารบ่เจ้า เจ้าติดทหารติพลทหารเต้
คุ้มละ
<laughs> ฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนหลายเอาเอาเอา
วัดโอปฐมเป็นอย่างไรองศาคืออย่างว่าคือสาระคุ้มละหลัง
จักสิเอารถไปจอดใส่
เอาบัตรเฮามีที่สิ ปวดละคุ้มเนาะ
หลังหันมันอยู่ กัด
เออ
เป็นที่แคบๆเนี่ยพี่น้องครับ
อะไรผู้ละคุ้มละหลังละหลังในนี้ ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ปลูกเคลื่อนใหม่เป็นแบบ
โอ้ยบ่แม่นขี้ตม
โอ้ยได้คือโมมี่เนาะว่าจะ
ห้อยรถติเข้ามานี่
กลับมาขอบูชาพระเพิ่นนะ
ใต้ล่างห้านใต้ล่างห้าน
หัวหน้ากรมเพิ่นจะได้จัดให้เอาของเข้าเนี่ยเพิ่นปลูกเป็นเรียบร้อย
ทั้งพี่ทั้งแม่ครัว
เอาไปทำพิธี
ทั้งแม่ครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่แม่ยายจอย
ปลูกเสา นะ
แม่ยายจอยนำทีมเฮ็ดกับข้าวอยู่
ต่อไปโมมี่เด้อเพราะว่าสร้างนี่
บักบวบอุ้ย
บ่อยากเจ็บ
แกงบักบวบใส่ผักซี่มันนี้เป็นตาแซ่บแท้
อาจารย์รุ่นนี้ก็น้อยน้อย เหลืออยู่
จ้า
หาคนนี่ละ
คัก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 
ก็หาบ้านก็ถือด้านละคนนี่ละ ต่อไปสามบ้านต่อคน
เบื้องต้นหาหมองจอดรถจอดล่าก็ได้พี่น้องเด้อบาทนี่
เพิ่นสิเฮ็ดบริการนี่ไว้ให้เราสิบ่ได้ซื้อเพิ่นบันละพันสอง
<laughs> นี่แหละเสียล้อข้างกำแพงนี่แหละจอดอยู่น้ำมันนี่แหละรอฟังพุ่นละ
บ้านไหนเพิ่นจ้าง
เบื้องส่ง
เฮ็ดไปเพิ่นไปได้เด้อได้เลย ถือว่าเป็นโชคเป็นไส้เลยที่อยากได้จะได้โชคได้ไส้
อันนี้หอประปา หอน้ำเพิ่น
ให้ กระตามคือแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ทีมงานหมอลำเรา
มีโชคมีชัยผู้ใดที่บ่อยากได้
กับกลางเต็นท์กลางยางกันสนั่นแล้ว
การมีโชคมีลาภผู้ใดที่บ่อยากตามอยากตายไป
เอาฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องนะครับ
เออ มา อาทีวันที่จะ บูชาดอกไม้ธูปเทียน มา
สิจอดรถใส่น้อข่อยบาดไหนน้อโอ้ไม่เจอเราคือสะเวินแท้ไม่เจอนี่น้อ
กราบ สักการะ ขอพร จาก ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ โอกาสที่จะได้กราบได้ไหว้การบอกมาบ้านแต่มาจากผู้นั้น
โอ้ยชุดของจูนพูนเลยบาดในทางพี่
ปาจีนและย่อจากเชิงเทรา กรุงเทพ หรือภาคใต้ชุมพรลงไปคนนั้น
เบื้องหลังชุดหมอลำ นะครับ
แต่มีโอกาสได้ขึ้นมาแล้วก็มา
น้องๆแดนเซอร์
มากราบมาไหว้ขอพรนำเพิ่น
อืม
แต่เอาไปยังลงไปกราบเลย
ไปเดี๋ยวยางกลับไปรถก่อนพี่น้องบัดนี้
ไอ้ไข่เลยนะ
ฮอดแล้วละเดี๋ยวจะไหนจังว่ากัน
ไปขอโชคขอลาภที่ภาคใต้เลยนะ
นะครับ เมื่อนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอหน้ากลาง
การที่เครื่องบินกระไหลพัดบาทอยู่ที่ตัวที่หอด
นะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
วัดใดไทยก็ได้ อันนี้ก็ได้กลับมาบ้านบ้านเฮือนแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของท่าน ที่จะได้มา บูชาดอกไม้ มาขอพร ขอโชคขอลาภจากเพิ่นนะครับ
อันนี้ก็เครื่องปั่นไฟจะเข้าตรงนี้ เอาพักกันเบิ่งหยังสองสาวนี่ เบิ่งหยัง
อ้าวลงท่านล่างทรง
เบิ่งหยังเนี่ย เบิ่งหยังเนี่ย
เก็บ หิมะ โอ้เกียรติดีอยู่จะมาเก็บ สัมมาริยาปัจเจกคุณนะ อ้าวของพรทิพย์ของนิรุตพันเดช อามาขอให้ลูกหลาน
โอ้รถพระเอกบางก็จอดดีแต่เนาะ
ได้เป็นผู้ให้ตลอดไป ตลอดกาลเด้
ไปเดี๋ยวหามองจอดรถจอดล่าก่อนพี่น้องนะครับ
อบักลาอีหลาเอ้ย แต่มีลูกก็เบาได้ฟังชั่ว
ขออนุญาตบาดคำคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดียามมื้อแลงครับ
แต่มาบอกกับแม่ก็ฟัง